สวัสดีครับพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องโชคนะครับ พอดีเราก็ใจร้อนด้วยไปซื้อโชค มือสองมาครับผมราคาก็อยู่ประมาณ800-900นะครับผมประมาณนี้ต่อเขา แต่ คราวนี้ เราซื้อเราก็สักแต่ซื้ออย่างเดียวครับเราลืมวัดรถเรา เพราะว่ารถเราไม่ใช่รถเดิมครับผม รถเราโหลด 2 นิ้วครับผม รถผมโหลด2 นิ้ว รถเราโหลด2 นิ้วเนี่ยถ้าโหลด2 นิ้วดัดแหนบด้วย นิ้วหนึ่งครับผมก็เป็น3 นิ้ว ผมก็เลยซื้อผมก็เรียกว่ามันถูกนะ800-900ก็ถือว่าราคาครึ่งหนึ่งครับมือหนึ่งก็อยู่1,850หรือ1,900เนี่ยแล้วแต่ร้านแกนตัวนี้มันนะครับผม แกนอยู่ตัวนี้มันแกน20 มิลนะครับ แต่ความยาว24ความยาวยืดสุดนะครับ ดึงออกสุดนี่24ดึงไม่ได้ครับแข็งอันนี้เป็นโชคมันเป็นโชคน้ำมันครับสำหรับโชครถบรรทุก ผมก็จะมา ให้คำ แนะนำครับพอดี เราก็รีบซื้อด้วยไงเราก็ไม่ได้วัดรถเรา รถผมอ่ะ จากรูเนี่ย จากรูนี่รูบน มัน18 นิ้วครับผม อันนี้ก็18เหมือนกันนะเนี่ยเท่าเนี่ย18เท่าใส่ได้พอดีครับแต่ช่วงยุบ แต่เราบรรทุกเนี่ยมันก็จะลงอีกรถผมก็จะลงอีกประมาณ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วครับถ้าบรรทุก3 ตันนะเนี่ย มันก็จะ โชคก็จะยันครับเนี่ย โชคก็จะยันเพราะว่า มัน คือสูงสุดมันแล้วอ่ะคือ มัน18แล้วอ่ะ เราก็ต้องเลือกเราต้อง สมมติรถเรามาลงอีก3 นิ้วใช่ไหมเราก็ลดลงครับ24 24 20ประมาณ17 นิ้วครับผม เผื่อไปเลยครับ17 นิ้วยืดชัก ถ้ารถใครโหลดนะ เผื่อ3นะครับสมมติถ้าเรา24ใช่ไหมเราก็ลดลงไป3 นิ้ว4 นิ้วก็ได้ผมเพราะว่ายืดชักมันยืดเผื่อไปแล้ว เวลามันเด้งครับผม เต็มที่ก็ไม่เกินถ้ารถไม่หนักนะผมรถมันหนักไงเผื่อไว้3 นิ้วครึ่งครับผม ผมก็เหลือสัก17 นิ้วก็พอครับผม17 นิ้วกำลังดีเลย โชคเนี่ยจากนี่มานี่17นะครับผม17 นิ้วยืดชักหมดพูดผิดครับเรายืดชักให้สุดเลยอ่ะ17 นิ้วยืดออกเลย17 นิ้วมันก็ขึ้น ปึ๊บปึ๊บมันก็จะเหลือระยะอยู่ว่าผมเนี่ยเหลือระยะอยู่ประมาณ ผมว่าน่าจะไม่เกิน 4-5 ไม่เกิน 4-5 เซนก็อยู่ประมาณนิ้วหรือ2 นิ้วนี่แล้ว แต่ตัวนี้พอเราใส่ไปปุ๊บ มัน18พอดีครับผมแต่ไอ้ตัวนี้มันทำงานได้24ไง สำหรับรถมันสำหรับรถเดิมนะครับตัวนี้24 นิ้วเนี่ย เอาง่ายๆคือใครโหลด2นิ้ว2นิ้วอ่ะต้องลดลง2นิ้วก็ต้องจาก24ก็เป็นสัก20เนี่ย ใครโหลด2นิ้วนะใส่กล่องโหลด2นิ้วเนี่ย ใส่สัก20ได้ครับผมถ้าใครไม่แน่ใจผมแนะนำให้ไปวัดที่รถดีกว่า เราวัดตืดตืด แล้วก็ เวลาโชคมันยุบนะวัดตัวเดิมก็ได้ผม มันจะมีตัวเดิมรอยเดิมมันอยู่ตรงนี้ตัวไอตัวบนนะเราก็วัดดูครับว่ามันยุบกี่เซนกี่เซนแล้วก็วัดปุ๊บ วัดไอตัวที่มันมีรอยครับผมจะมีรอยเวลามันทำงานสูงสุดมันจะมีรอยอยู่แล้วก็เอาตัวนั้นมาเผื่อกับตัวนี้ สมมุติอันนี้18ใช่ไหม18เนี่ย18นี่คือมันยืดสุดแล้วอะเราก็ลดลงไป4ครับผมลดลงไป4ก็18 17 16นี่ประมาณ16 16นิ้ว16นิ้วคือยืดสุดไง ไอตัวนี้คือ18นี่18นี่คือทำงานไอโชคตัวที่ผมว่าครับถ้าผมโหลด2นิ้วนะรถผมนะ18นิ้วนี่คือทำงานสูงสุดของมันแล้ว แต่โชคตัวนี้มันทำงานสูงสุดที่24นิ้วไงยืดมานี่ ประมาณนี้ผมว่า24ก็อยู่ประมาณเส้นนี้แหละ แต่ถ้าเรา ลดโหลดเราก็ต้องลดลง ลด4ลด3แต่ที่แน่ๆเราต้องจะมาดูมีรอยครับตรงนี้ รอยเดิมมันนะถ้าใครเป็นโชคแบบนี้ของผมอ่ะ รถผมใช้แต่ถ้าคนไหนแบบครอบเนี่ยจะมองไม่เห็นครับ ต้องวัดอย่างเดียวเลย วัดคือดึงจากนี่ แล้วขึ้นไปเกาะหูข้างบนครับผมแล้วก็วัดดูครับอย่างเงี้ยวัดปุ๊บถ้าเราจะซื้อโชคนะวัดปุ๊บ ก็ดูสูงค่าสูงสุดมันเท่าไหร่ ค่าสูงสุดมันเท่าไหร่แล้วก็เอา ไปแล้วเวลามันกดลงเหลือเท่าไหร่ครับผมก็จะประมาณนี้แหละ แต่นี้โชคมิยาโมโตะ เสียดายอยู่ครับ ถ้ารถเดิมใส่ได้เลยครับผมรถเดิมๆเลยนะครับผม รถไม่ได้โหลดรถไม่ได้ใส่กล่องโหลดไม่ได้ดัดแหนบอยู่ใส่ได้เลยครับผมซื้อมือสองมาก็7 8 850กับ900ครับผมผมต่อครับผมจำไม่ได้ ซื้อหลายรายการครับผมประมาณนี้ ใครที่จะคิดจะใส่โชคหลังครับผม ก็ คำนวณดีๆครับเดี๋ยวจะไม่ผิดพลาดผมต้องเอาไปขายต่อนี่ไม่รู้จะขาดทุนหรือขายในเน็ตนี่แหละผมไม่รู้ว่าผมจะขาดทุนหรือจะ ได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้ขายราคาเดิมครับผม Isuzu D-Max ซับ2โหลด2นิ้วหลังนี้ไม่ใช่กล่องมันครับผม กล่องอีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน ก็ฝากด้วยนะครับผม เอาไปทำตามหรือเอาไป เป็นแนวคิด ที่ผม แนวคิดข้อคิดได้ครับผมเผื่อใครที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนโชคต้องไปวัดรถตัวเองด้วยอย่าเห็นแก่ของถูกอย่าเห็นว่าใครจะเอาก่อนเรานี่ซื้อมาไหมใส่ไม่ได้เราก็ต้องไปโพสต์ขายต่อครับผมเสียเวลาเราด้วย มันต้องไปโพสในกลุ่มไม่รู้จะขายได้ป่ะไม่รู้700-800เนี่ย จะขายขาดทุนเยอะแหละประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องรุ่นสายแบกด้วยครับนี้แกน20นะครับเขาจะแข็งอยู่สำหรับโช้คบรรทุก เป็นโช้คน้ำมันนะครับไม่ใช่โช้คแก๊สถ้าโช้ค อีกนิดนึงครับถ้าโช้คแก๊สใช่ไหมพอเรากดลงปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้น ก็จะเด้งขึ้นแต่ถ้าโช้คน้ำมันอ่ะดึงขึ้นกดลงนี่คือโช้คน้ำมันครับผมที่ผมเข้าใจนะที่เคยถาม ร้านเขานะ กดลงไม่ลงดึงขึ้นก็ไม่ขึ้น นี่ครับโช้คน้ำมัน ก็จะประมาณนี้โช้คแก๊สกดปุ๊บก็จะเด้งขึ้นของมันเองครับผม ก็จะประมาณนี้ฝากกดไลค์ติดตามช่องรุ่นสมัยด้วยครับสวัสดีครับ